เรากำลังขยายทีมให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันและอยากพัฒนาตนเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตนเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือมาที่สำนักงานใหญ่สาขาอุบล มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้พบกับพาขวัญนะคะ ที่นี่ที่เดิมมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่สาขาอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะยกทัพเชฟโรเลตเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกและกำลังมองหา cab ไม่ว่าจะเป็น cab ตัว Trailblazer เอ่ยนะคะ จัดให้เต็มสต็อกเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มนำมารีวิวแต่ละคันแต่ละคันที่เข้าใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลย เพราะว่านานๆทีจริงๆ ที่จะได้เกียร์ออโต้มานะคะสำหรับตัวโฉมนี้นะคะ จะเป็นโฉม minor change แล้วนะคะ ที่คาบเส้นระหว่างปี สิบหก เนาะโมเดลปี สิบหก นี้จะเป็นเดือนเมษายนนะคะ ที่จะออกมาแล้วก็โฉมนี้เป็น minor change นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้ๆเลย บอกเลยว่ารถมือเดียวเลยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าของเขานะคะ คือเขาเขาโดดเด่นมากนะดีไซน์นะคะ จะให้ความล้ำสมัยแล้วก็ดูสปอร์ตดุดันยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยที่ว่าสีเดิมของรถเนี่ยสีพื้นเนาะเป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วยสติกเกอร์คาดดำค่ะลูกค้าค่ะเฮ้ยมันดูแบบ ดูสปอร์ตมากๆอ่ะดูแบบเท่ดูดุดันสมก็เป็นหนุ่มอเมริกันจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะลูกค้า ปกติแล้วนะ โลโก้มันจะเป็นสีทองนะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยมันจะเป็นสีดำเฮ้ยมันดูโอเคมากๆเลยนะคะ ตัดด้วยเขาเรียกดำอยู่ มันจะเป็นตัวเนี้ยดำด้าน ตรงนี้จะเป็นแบบดำเงานะคะ สี piano black เนาะนี่เห็นไหม เล่นด้วยตัดด้วยสีนี้เฮ้ยดูมันเท่มากนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีให้แล้วนะคะ แล้วก็ดูนี่ไฟเขา จะเป็นสีเล็กๆอยู่ข้างในนี้ให้ดูโดดเด่นจริงๆ เอาละค่ะ ตัวนี้นะคะ อย่างที่ขวัญบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียว แล้วก็ยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวอ่าโคโลนโดนะคะ X-Cab สองจุดห้า วี จี ที แอล ที แซด แซด เจ็ดสิบเอ็ด โอ้ย ชื่อยาวมากค่ะลูกค้าคะ เอาง่ายๆ cab เปิดนะให้เกียร์ออโต้แล้วกันเนาะสั้นๆ ปี สองพันสิบเจ็ด เออ กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโล เอ้ย เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย โล คุ้มมากนะคะ ยางนะคะ แม็กเนี่ยจะได้เป็นแม็กตัวนี้เลยนะคะ แม็ก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสี ดำด้านเนาะเป็นดำด้านนะคะ ตัดด้วยโลโก้ตัวนี้ก็คือดูแบบมีเอกลักษณ์มาก ถ้าเทียบแล้วตัวนี้นะ จะเป็นตัวท็อปของแคปนะ ราคาเปิดตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทมีแน่นอนค่ะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่คันนี้เน่ราคาพิเศษจริงๆ ใครที่หาอยู่ต้องดูจนจบคลิปนะ แล้วคุณจะไม่รู้สึกเสียใจเลยว่าทำไมถึงดูคลิปนี้รีวิวนี้นะคะ นี่ค่ะ บันไดข้างขึ้นลงให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฟิล์มติดให้รอบคันกันสาดมีให้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดมาแล้วนะคะ สามารถปรับภาพไฟฟ้าได้จากข้างในนะ คือเอาง่ายๆอ่ะเชฟอ่ะ เขาให้ความล้ำด้านเทคโนโลยีมาเยอะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเฉพาะตัว Trailblazer Captiva นะ กระบะเองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญจากตรงนี้จริงๆ เดี๋ยวขวัญจะเปิดให้ดูจากฝั่งนี้เลย เป็นเบาะหนังนะ เป็นอ่าสี two-tone เขาเรียกว่าดำอะไรอะดำตัดอะไร ตัดเทาปะนะ ตัดเทา แล้วก็นี่ค่ะ cab เขากว้างมากอะ ตัวนี้เป็น X Cab นะคะ อย่างที่ขวัญบอกว่ากว้างมาก แล้วก็เดิมๆเลยเนี่ยคือสภาพรถที่เพิ่งเข้าใหม่ แล้วก็ล้างขัดสีเคลือบแก้วมาให้แล้วนะคะ เบาะด้านหลังนี่จะเป็นตอนหลังนี้ก็นั่งนั่งง่ายนะ เดี๋ยวนั่งให้ดู โอเค ก็ถือว่าโปร่งโล่งแล้วก็กว้างขวางมากนะคะ คือเดินทางไกลอ่ะ คนด้านหลังเนี่ยเขาก็ไม่เมื่อยหลัง คือด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นบุตรงนี้นะ ทำให้เราไม่เจ็บหลังอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะวิ่งทางไกล บางคนมองว่าเอ้ยแคปมันอาจจะนั่งอึดอัดหรือเปล่า แต่นี้ในระยะเข่าหรือว่าการชันตัวเนี่ยถือว่าโอเคมากเลย อุ้ยเสียงเบาะ เดี๋ยวคิดลึกนะ เสียงเบาะ โอเค เป็นไงล่ะ นี่ชุดแต่งของเขา ตัวนี้มันจะคล้ายๆตัว High Country ไหมที่เป็นสี่ประตูนะ แต่งอย่างเงี้ย มันจะมี roll bar หลังให้นะลูกค้าเนี่ย roll bar หลังให้แล้วก็เนี่ยตัว High Country เนาะตัวเนี้ยก็คือดูดูเท่มากอะ่ะจริงๆ ใครที่พลาดคันนี้บอกเลยว่าเสียดายจริงๆนะ หามาให้กว่าจะได้เนี่ย เหงื่อตกเลยคนกดอยู่หน้าคอมเนี่ยกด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 สู้ราคากันจริงๆนะคะ เช็คประวัติได้นะลูกค้าตำหนิอะให้ดูตำหนิเลย นิดหน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยมีแต่คำว่าสวยสวยสวยแม่ค้าอยากขายหรือเปล่า ขายนะมันอยากขายอยู่แล้วค่ะ แต่ก็แจ้งนะคะรถมือสองมันมีบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะนี่ค่ะตำหนินะคะ คือตรงนี้มันก็เรื่องปกติเวลาเขาใช้ขนคงขนของเนี่ยมันก็ต้องมีรอยบ้าง ถ้าจะเอาเนี้ยบมือหนึ่งเอาตรงนั้นมือหนึ่งยังมีรอยขนแมวเลยอ่าเน้นความคุ้มค่าแล้วกันนะ จากแปดแสนสามอ่ะเหลือแค่จุดๆๆดูให้จบคลิป นี่กล้องกล้องอ่าจะ present กล้องวันนี้จะคลิปยาว อึดอัดมานานเก็บกดไม่ได้รีวิวหลายคลิป เก็บกดช่วงนี้จะเน้นเน้นเน้นรถเข้าใหม่เราเติมสต็อกเยอะมากนะเนี่ยค่ะ กล้องนี้จะเป็นตัวใหม่แล้วนะ อย่างที่ขวัญบอกถ้าเป็นอ่าโฉมปีสิบเจ็ดขึ้นไม่ได้เชงเนี่ยเขาจะเป็นกล้องที่หลบอยู่ข้างในอ่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนาะมันจะนูนๆขึ้นนี่ค่ะ เห็นไหม กันชนหลังเซ็นเซอร์เฮ้ยมีครบอะ นี่คือ แม็กไลเนอร์นะคะ แจ๋ว เอาไปก็ขนของได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นิดๆหน่อยๆเองนะคะ ไฟเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะแบ่งชั้นชั้นชั้นไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวนะคะ แบ่งแยกชั้นอยู่แล้วนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวเชฟอยู่แล้วทุกรุ่นทุกยี่ห้อนี่ค่ะ แซด เจ็ดสิบเอ็ด งวดนี้มาแน่นอน เจ็ดหนึ่ง อ้าว ดูข้างนอกเยอะละ พูดเยอะละ มาดูข้างในกัน เห็นไหมบางครั้งลูกค้าว่าเฮ้ยกระจกพังอยู่บนน้องขวัญเปิดประตูมันก็ลดลง มันเป็นระบบของเชฟนะคะ เป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ เวลาเปิดหรือปิดประตูเนี่ยมันจะลดลงมา ตัวนี้ก็ช่วยได้หลาย ๆ อย่างนะคะ คือหนึ่งการหนีบนะคะ แล้วก็สองคือระบายความร้อนออกมาได้นะลูกค้า เออ มันมันมีข้อดีของมันอะถึงถึงมีให้ นี่ค่ะ เชื่อไหมว่า มันมันสตาร์ทได้จากรีโมทนะ เราลืมขั้นตอนเนาะ เดี๋ยวเราจะ สตาร์ท เดี๋ยว ไม่ได้ซ้อมเลยอะกดปิดก่อน ล็อกก่อนหนึ่งที ใช่ไหม ล็อกก่อนหนึ่งที ปลดล็อก เฮ้ย ไม่ใช่ กดแช่ตัวนี้นะ เฮ้ยบติดอะ เฮ้ยแจ๋วมากอะดูนี่ สตาร์ทให้ดูแล้วนะ เนี่ย เป็นไงล่ะ ถือของ กันร้อน ฉันสตาร์ทเลยจ้ะ สตาร์ทจึงเดียวนะคะ ไม่ต้องมาแบบหมุนหมุนหมุน cab อะได้ออปชั่นขนาดนี้ คุณจะรออะไร ในเมื่อเรานำเสนอหามาให้คุณได้ขนาดนี้ ถ้าราคาแน่ จะเริ่มจะจะเฉลยอย่างเดียวเลย เออ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าเท่ากับเก๋งอะเออเก๋งขนาดกลางๆนะ ในราคานี้จะได้กระบะนะ เป็นรถที่ขนของเดินทางแล้วก็เกียร์ออโต้เฮ้ยมาดูข้างใน อ้าว ลืมปลดล็อก นี่มันต้องปลดล็อกนะคะ สตาร์ทเสร็จไม่ใช่ว่ามันจะไอ้นี่นะ มันก็อยู่ในระยะมันอยู่ เออ เห็นไหมเนี่ยให้ดูเลย ยังไม่ได้เสียบนะ ยังไม่ได้เสียบเดี๋ยวเราเสียบเข้าไป มันคุ้มมากเลยอะทำไมถึงชอบเชฟแล้วยอดขายเชฟขวัญขายดีมากเลยนะลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน อ่ะ เลขไมล์นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโมอีกแหละ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโลค่ะ เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองกิโล ไมล์แท้แน่นอน รถมือเดียวเช็คศูนย์ตลอด เห็นไหมว่าหน้าปัดไอหน้าจอเขาเนี่ย มันจะเป็นแบบออโต้นะ ถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะ แล้วก็ส่วนมากเชฟเนี่ยมันจะอยู่ตรงก้านน้ำไอตัวนี้ก้านปัดนะเขาเรียกว่าอะไร ก้านฝั่งขวาเนี่ย เนี่ยระยะขับนู่นนี่นั่นนะ แล้วตรงเมนูเนี่ยเห็นไหม แรงดันลมยางนะ เฮ้ยมันโอเคมากเลยนะลูกค้า แรงได้อีกจักกิโลนี่ก็เบิ้งได้เลยค่ะนี่เห็นไหมระยะขับเนี่ยน้ำมันที่คุณเติมไปเนี่ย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 มันวิ่งได้อีกตั้ง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด กิโล บอกเลยว่าได้เครื่อง สองจุดห้า เนี่ยโคตรประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดจริง แล้วก็นี่ออปชั่นยังไม่หมดเธอขยับมา ตัวเตือนกะระยะการชนจ้าในกระบะ นี่เป็นไงล่ะ ถ้าไม่ใช้ก็กดไป นี่เป็นไงล่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เชื่อมสายวางเอ้รับสายวางสายได้นะคะ ตรงนี้เลยแล้วก็หน้าจอเขา เสียอย่างเดียวนะ ตัวนี้แพ้อย่างหนึ่งคือไม่มีเน ไม่มีเนก็ไม่เป็นไรหรอก เอาในโทรศัพท์เอานะ ไม่จำเป็นหรอก ฟังเพลงเอียงใดเชื่อมต่อมือถือได้ทั่วไปนะคะ ลูกค้านี่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แอร์ของเขาเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากเห็นไหมตัวนี้มีตัวกะระยะการออกนอกเลนนะคะ keep lane หรือว่าการตั้งไว้ก็ดีนะ เวลาเราหลับนงหลับในหรือว่ามงเมาไปจังสิเนาะ ออกนอกถนนได้ปะเมาห้ามขับดีกว่าเออใช่เมาห้ามขับจอดแล้วก็เรียกแท็กซี่นะคะไม่งั้นก็โทรหาพาขวัญก็ได้เดี๋ยวไปรับถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะเฮ้ยมันใช้ได้งานใช้งานได้จริงทุกอย่างแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะหก เกียร์เขาเรียกว่าอะไรอัตโนมัติหก speed โอ้ยบอกภาษาไทยว่าถอง นี่ กล้องหลังนี่เป็นไงล่ะจอแบบเฮ้ยมันจอใหญ่นะเฮ้ยมันคุ้มค่ามากแล้วก็คอนโซลเขาอะหรูหรามากเป็นแบบว่าทรงเหลี่ยมๆแบบอย่างว่าละเนาะมันเป็นรถกลุ่มอเมริกันนะคะเขาก็จะดีไซน์ออกไปทางยุโรปหน่อยโอเคไปดูหน้าห้องเครื่องกันโม้มาเยอะแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ใครพลาดอะบอกตรงๆ คันนี้หลังจากลงรีวิวไปอะอยู่ไม่นาน จริงๆ สาวกเชฟนะกดติดตามขวัญได้เลยช่วงนี้ได้มาหลายคันมากแต่สภาพอาจจะเหมือนคันนี้ไหมในแต่ละคันเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน เออแต่จะพยายามหามาให้ดีที่สุดเลยนี่ค่ะ ดูน็อตเลยค่ะลูกค้า สีแดงแรงฤทธิ์นะคะไม่ไม่แดงไม่ไม่มีแรงเดินนะ น็อตบ่ติงน็อตบ่ขยับน็อตไม่เคลื่อนฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดเคมเออคานหน้าเดิมๆพุทสีนี่จี๊ดจ๊าดมากแม่จ๋า แม่แม่มาดูสิจ๊ะสวยมากเม็ดอาร์ตเหมือนเดิมตัวเครื่องยนต์ดูลาเมกสี่สูบนะคะดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรนะคะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากมาพร้อมระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส นะคะนี่ เฮ้ยมันคุ้มมากอะนะคะกับราคา ราคาเท่าไหร่ดี ใครที่อยากรู้นะคอมเมนต์ในคลิปหน่อยจะได้เปิดการเอ้ย นี่เป็นการปิดฝากระโปรงแบบผิดวิธี นี่ไงแบบ ป้าย นี่อ่า ราคานะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Chevrolet Colorado X Cab เนาะเป็น สองจุดห้า นะคะ LTZ Z เจ็ดสิบเอ็ด เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ชื่อยาวมากเอาง่ายๆ cab เปิดได้แล้วกันเกียร์ออโต้หก speed นะคะออปชั่นครบครบเทคโนโลยีล้ำๆคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอน และบอกเลยนะว่าเกียร์ออโต้มีน้อยมากในตลาดรถมือสอง มีแค่สองคันเท่านั้นเอง นี่คือคันที่สามอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เอาละค่ะสำหรับค่างวดนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนยาวได้ เจ็ดสิบสอง งวด ค่างวดนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ หก เดือนแรกแค่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าค่ะ หกพันเก้าร้อย บาท ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะคะ ฟรีจัดโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะ บอกเลยว่าออกรถที่ ศูนย์ บาทเท่านั้น สนใจก็โทรมาค่ะ ศูนย์หกสาม แปดเจ็ดแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์หกสาม แปดเจ็ดแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะคะ เบอร์นี้เซฟปุ๊บไลน์ขึ้นแน่นอน ถ้ายังไงแล้วนะคะ มีรถเทิร์นรถเปลี่ยนอยากซื้ออยากขายก็ติดต่อเข้ามา มาชมรถคันจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ